มอเตอร์ตัวนี้ก็จะเป็นปั๊มฉีดน้ำนะครับ ปั๊มฉีดน้ำแรงดันตัวนี้นะครับ ไหม้นะครับไหม้ อาการไหม้ก็คือ cap ระเบิดนะครับ ตัวนี้เป็น cap run นะครับ ใช้ cap run 2ตัวนะครับ มอเตอร์ตัวนี้ เดี๋ยวเราจะมาไล่วงจรนะครับ มอเตอร์ตัวนี้จะเป็นมอเตอร์4 pole นะครับ จะมี run อยู่4ก้อนนะครับ1 2 3 4นะครับ4มุม เดี๋ยวผมจะเขียนตามเดิมเขาเลยนะครับ บนตามเดิมเลยนะครับ ตัวนี้ run เขียนขึ้นมา4ก้อนนะครับ run เขาจะลงบนไปด้านนี้นะครับ บนไปอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ ต้นนะครับ ตัวนี้ต้น run นะครับ run ต้นที่1ก้อนที่1นี่นะครับ หาง run หาง run ชุดที่1นะครับ ต่อหาง run ชุดที่2นะครับ แล้วก็ หัว run ชุดที่2ต่อหัวชุดที่3นะครับ ต่ออนุกรมนะครับ ส่วนหางชุดที่3นะครับ ต่อหางชุดที่4นะครับ นี่ run นะครับ ก็จะออกมา2เส้นนะครับ run 1 run 2สีแดงนี้นะครับ สีแดง ส่วนตัวสีเขียวนี่นะครับ ก็จะเป็นสตาร์ทนะครับ สตาร์ทก็จะมี4ก้อนนะครับ หางสตาร์ทที่1ต่อหางที่2นะครับ หัวที่2ต่อหัวที่3หางที่3ต่อหางที่4นะครับ ชุดที่1ชุดที่2ชุดที่3ชุดที่4นะครับ เป็นสตาร์ทนะครับ อันนี้เป็น run นะครับ สตาร์ทก็จะออกมาเลยนะครับ ตรงนี้ ออกมาเป็นสตาร์ทที่1ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะไปเข้า cap นะครับ เข้า cap 2ตัวนะครับ cap 2ตัวขนานกันนะครับ นี่ cap run นะครับ cap run 50ไมโครนะครับ ตัวหนึ่ง50ตัวหนึ่ง55นะครับ จะต่อขนานกันอย่างนี้นะครับ เอาปลายสตาร์ทนี่นะครับปลายสตาร์ทนี่มาเข้า cap ตรงนี้นะครับ ส่วน ก็จะเหลืออีกฝั่งหนึ่งนะครับหรือว่าปลายสตาร์ทตัวนี้มาเข้า cap ฝั่งนี้ก็จะขนานกันไว้นะครับ ขนานกันไว้อย่างนี้นะครับ ลักษณะ จะจับ คู่ขนานกันไว้อย่างนี้นะครับ จับขนานกันไว้ ไฟสตาร์ทมาเข้าฝั่งหนึ่งก็เหลืออีกฝั่งหนึ่งนะครับ เหลืออีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ออกมาตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็น H2 นะครับ เวลาเราใช้งานเราก็เอา สตาร์ท ต้นสตาร์ทที่ 1 กับ run ที่ 1 นะครับ จับคู่กันนะครับ เสร็จแล้วก็เอา ตัวที่ออกมาจาก cap นี้นะครับ เข้าไปจับคู่กับ run ที่ 2 นะครับ แล้วก็เสียบปลั๊กนะครับ ปลั๊กไฟนะครับหรือว่าเบรกเกอร์นะครับ ถ้าอยากให้หมุนกลับทางก็เอาสลับจากสตาร์ทที่1นะครับ มาคู่กับ run ที่2นะครับ เสร็จแล้วก็เอาสตาร์ทที่ 2 ไปคู่กับ run ที่ 1 ตัวนี้นะครับ ก็จะหมุนถูกทางนะครับ นี่นะครับ วงจรมอเตอร์ ปั๊มแรงดันนะครับผมตัวนี้ เป็น4 pole นะครับ ตัวนี้4 pole ต่ออนุกรมนะครับผม แบบนี้นะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับที่รับชมสวัสดีครับ